กำลังจะมาเพิ่มเสน่ห์ให้บ้านหลังนี้ เป็นพื้นที่ terrace outdoor สำหรับนั่งนะครับ
ธีมคอนเซ็ปต์มันจะเป็นเหมือนบรรยากาศของการพักผ่อนเหมือนดึงเอากลิ่นอายของอะไรมาใช้ชาเขียว
ชาเขียวญี่ปุ่นใช่บ้านก็จะ feel แบบมินิมอลนิดนึงนะ
ว่าเอ๊ะมันมีผลิตภัณฑ์ดีๆอะไรไหมนะครับที่มีขายอยู่ทั่วประเทศเลยเผื่อคนจะไปซื้อตามได้นะครับแล้วก็เหมาะสมสำหรับการใช้งานหนักภายนอกบ้าน
ครับ
สวัสดีครับ Theroommaker นะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่หลายคนชื่นชอบกันเพราะเวลาเราทำพื้นที่พักผ่อนหน้าบ้านหลังบ้านคืออะไรที่มันเป็น
ครับผม
outdoor อ่ะหลายๆคนคนไทยอ่ะจะไม่ค่อยกล้าทำ
รู้สึกว่าทำหลายหลายคลิปละที่เป็นแบบนี้คนไทยรู้สึกว่ามันชิลแต่บ้านหลังนี้เจ๋งกว่าคนอื่น
คือ
นะครับปกติเนี่ยเราจะทำเป็นทาวน์เฮาส์เป็นหลังแต่ครั้งเนี้ยเราซื้อบ้านหลังใหญ่มา
ใหญ่ใหญ่จริง
ใช่
หมายถึงเล่นนะเล่นใหญ่จริง
60 กว่าตารางวานะครับแล้วเราก็มา
พื้นที่ที่ดินอธิบายก่อนพื้นที่ที่ดินเนี่ย60ตารางวานะครับเวลาไปซื้อไปจดจำนองไปซื้อที่ดินอ่ะเขาจะเรียกเป็นตารางวา
ใช่ เป็นวาข้างในเป็นตารางเมตรเสร็จปุ๊บเรามาผ่าบ้านนี่คุณจะเห็นว่าเราผ่า
ครึ่งหนึ่ง
ใช่ผ่าครึ่งหนึ่งซึ่งตรงเนี้ยมันคือบันไดเดิมของตัวบ้าน
ของที่ดินเนาะ โอเคโดยที่เราแบ่งครึ่งเนี่ยเราเลยตั้งชื่อบ้านว่ามัทฉะ
ครับ มัทฉะ
แล้วก็ลาเต้
ลาเต้นะครับ
เป็นเขาเรียกว่าปีนี้เราจะมาเริ่มทำมัทฉะก่อนเนาะ
มัทฉะก่อนเพราะเรากู้ผ่านครึ่งหนึ่งเรากู้ได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ทำมัทฉะก่อนอันนี้เรามีการทำรั้วกั้นละเป็นสัดส่วนแต่ทีเนี้ยเรากำลังจะมาเพิ่มเสน่ห์ให้บ้านหลังนี้เป็นพื้นที่
เป็นสัดส่วน
terrace outdoor สำหรับนั่งนะครับ
ธีมคอนเซ็ปต์มันจะเป็นเหมือนบรรยากาศของการพักผ่อนเหมือนดึงเอากลิ่นอายของอะไรมาใช้ชาเขียว
ชาเขียวญี่ปุ่นใช่บ้านก็จะ feel แบบมินิมอลนิดนึงนะคุณอาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันจะเขียวเหนียวซับไปไหนมันยังไม่เสร็จนะครับอันนี้
มันก็จะมีการตกแต่งเพิ่มเติมด้วย
เราลองไปก่อนเดี๋ยวมันมีสกรีนลาแนงระนงระแนงไม้มามันจะดูดี
เดี๋ยวมันมีพื้นที่พักผ่อนอะไรเดี๋ยวว่ากันพอหน้าบ้านกว้างประมาณ6
ครับ
เมตรกว่าๆตรงนี้มันก็จะแบ่งเป็นอะไรบ้างหันมานิดันึงตรงนี้
ครับ ฝ่งนี้เป็นที่จอดรถ
ที่จอดรถยาวมานี่นะครับก็
ส่วนอันเนี้ยบางคนก็อาจจะจอดรถสองฝั่งก็ได้
<laughs> โอเค
แต่เราอยากให้จอดรถฝั่งเดียว
โอเคคันเดียวก็พอ
นะครับผม คันเดียวก็พอเพราะฉะนั้นด้านเนี้ยเราก็เลยจะทำเป็นเหมือนระแนงไม้ซึ่งหลังจากนี้เราอาจจะมีการเทปรับพื้นก่อน
โอเค
แล้วก็มีการดีไซน์ทำเอานี้เป็นเด็กไม้ตรงนี้เป็นต้นไม้ขึ้นมาแล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็นแบบที่นั่งนี่มีที่นั่งรอละ
อ๋อ ชิล
ชิลนี่ขนาดตอน 11 โมงกว่าลมยังเย็นเลย
คราวนี้ Roommaker เลยไปทำการบ้านมาให้นะครับว่าเอ๊ะมันมีผลิตภัณฑ์ดีๆอะไรไหมนะครับที่มีขายอยู่ทั่วประเทศเลยเผื่อคนจะไปซื้อตามได้นะครับแล้วก็เหมาะสมสำหรับการใช้งานหนักภายนอกบ้านเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆจากแบรนด์
ครับ ครับ
CONWOOD นะครับก็ติดตามชมนะครับว่าเราจะใช้รุ่นไหนสีอะไรแล้วก็ติดตั้งเป็นยังไงและออกมาสวยงามขนาดไหนนะครับมา นะครับหลายคนจะรอดูกันตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว
ครับ ใช่
ว่าไอ้ที่ Roommaker โม้ไว้เนี่ยนะครับทำอะไรไปบ้าง
ครับ อ่า
แต่คราวนี้นะครับเราบอกไปแล้วนะครับคุณเห็นตั้งแต่หน้าปกคลิปแล้ว
ครับ
ว่าเราจะใช้ผลิตภัณฑ์จาก CONWOOD
CONWOOD ใช่ครับ
แต่ต้องบอกว่าถ้าย้อนกลับไปเราก็เคยใช้ผลิตภัณฑ์จากไฟเบอร์ซีเมนต์จาก CONWOOD อยู่แล้ว
ของ CONWOOD มีครับใช่ครับ
ยกตัวอย่างเช่น
ครับ
EP ที่เป็นตึกแถวก็มีส่วนได้ บ้านที่อยู่เอกมัยจำได้ไหม
เอกมัยใช่ครับใช้กับพื้น
ใช้ทำพื้นใช้ทำมานั่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ถูกต้องใช่
นะครับแล้วก็ยังอยู่ดีจนถึงทุกวันนี้
ใช่
นะครับแต่มีผู้เช่าไปแล้วเราคงไม่ไปบุกบ้านเขา
แต่วันนั้นเรามาแบบเป็นสีซีเมนต์ไม่ใช่สีสำเร็จรูป
ผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกใช้ผมขอพระเอกก่อนพระเอกคือตัวนี้นะครับจะเป็นผลิตภัณฑ์กลุ่มไม้พื้นนะครับซึ่งเขาเรียกว่า CONWOOD เนี่ยเขาขายอะไรคือเขาขายไฟเบอร์ซีเมนต์
ถูกต้อง
แต่ไฟเบอร์ซีเมนต์หลายคนจะเข้าใจผิด ซึ่งก็เข้าใจถูกคำว่าไฟเบอร์ซีเมนต์สีธรรมชาติเขาจะเป็นเนื้อเหมือนเนื้อซีเมนต์
ถูกต้อง
แต่เขาจะมีเขาเรียกว่า CONWOOD เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีรุ่นสีสำเร็จมาด้วย
ครับ
นะครับอย่างพระเอกของเราในวันนี้นะครับเราจะมาใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์ไม้พื้นกัน
ใช่ครับ
อย่างตัวนี้ถ้าไปซื้อตามนะครับจะชื่อว่า CONWOOD Deck CORE T-Rock สี Autumn Teak
ถูกต้องใช่
นะครับคือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาใหม่เลยนะครับทำมาเป็นรูปแบบของ
ครับ
T-Lock
T-Lock ใช่ไม่ได้มีการเจาะสกรู
คือเขาจะมีกล่องแบบนี้มาขาย แล้วก็มีทั้งตัวสกรูนี่สกรูปลายสว่านนะครับแถมมาให้นะครับแล้วก็มีตัว T ไอ้คำว่าตัว T เนี่ยคือมันจะเป็นแบบนี้อยากจะไปใส่ตัว T เป็นแบบนี้ตัว T ใส่เขาเรียกว่ายิงสกรูแบบนี้แฟบ
ใช่ลงไปกับเหล็กเลย
แล้วตัวโปรไฟล์ของไม้นะครับ CONWOOD Deck CORE เนี่ยมันก็จะเป็นเสียบเข้าไปในนี้
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็ยิงลงไปกับพื้น
ยิงจึ๊บแล้วก็เอาอีกแผ่นหนึ่งมาเสียบ
เหมือนเดิมไปเรื่อยๆ
การทำให้ช่างเนี่ยนะครับแบบรู้สึกว่าจบงานได้ไวขึ้นนะครับก็ต้องรู้จักผลิตภัณฑ์ก่อน เพื่อให้สมมงความเป็นพระเอกของเรานะครับสิ่งที่คุณเห็นถึงความแตกต่างมันคืออะไร
มันเป็นสีสำเร็จของมันมาเลย
เป็นสี
จากโรงงานเลย
เฮ้ยโรงงาน
มางานโรงงานเลย
ยิงเป็นอะไรเป็นสีสำเร็จมาจากโรงงานนะครับแต่สีที่เราเห็นเนี่ยคือสี Autumn Teak
ครับ
Teak เนี่ยคืออะไร
ไม้สัก
ไม้สักสีไม้สักที่เป็นสีไม้นอก Autumn ก็คือฤดูใบไม้ผลิ
ประมาณนี้
แต่เอาเรื่องนี้ดีกว่าสีสำเร็จจากโรงงานอบด้วยความร้อนนะครับฉะนั้นเนี่ยด้วยกรรมวิธีแบบนี้ที่ทำออกมาจากโรงงานคือมัน QC มันควบคุมคุณภาพได้ง่ายทำให้ว่าถ้าคุณต้องการความเนี้ยบของงานมากยิ่งขึ้นเชียร์ให้ใช้พวกตระกูลสีสำเร็จไปเลยจบงานได้ไวกว่า
ใช่ครับ
อย่างเช่นในเรื่องของความทนทานเหมือนเวลาคุณทำสีรถยนต์ไหม
ครับ
สีรถยนต์เนี่ยไม่มีใครมานั่งทาสีรถยนต์ถูกไหมสีที่ทนอ่ะมันจะเป็นสีต้นฉบับของรถยนต์นั้นมันจะทนที่สุดที่เหลือก็จะเป็นแค่ขั้นตอนที่เขาก็จะขนส่งคุณไปสั่งมานั่นแหละแล้วเขาจะขนส่งมาที่หน้างาน
ถูกต้องใช่ครับ
และพี่ผู้รับเหมาพี่ช่างประจำบ้านเนี่ยเราก็จะมาเขาเรียกว่า
มาขึ้นโครงรอไว้แล้ว
มาขึ้นโครงรอไปแล้วคุณแนะนำเป็นยังไงปูไปบนพื้นปูเลยได้ไหม
ใช่ครับก็วางไว้บนเหล็กดีกว่าเพราะเดี๋ยวน้ำมันลงไปขังต้องให้เขาลอยอยู่จากพื้นประมาณสัก10 เซน
ครับ
แต่โครงของมันเนี่ยเว้นไว้40 เซนถ้าเกิดเป็นรอยต่อของแผ่นขอให้เป็น double โครงเพิ่มโครงมาอีกชั้นหนึ่งใช่ครับ
แจ่ม ก็คือเป็นโครงประกบคู่
ประกบคู่ใช่ครับ
ซึ่งในการปรับพื้นด้วยโครงเหล็กเนี่ยมันจะมีข้อดีหลากหลายข้อเลยเนาะหนึ่งก็คือเป็นการปรับแนวด้วยนะครับให้พื้นมันมีความแบบได้ระนาบอย่างต่อมาการเบิ้ลเหล็กขึ้นมาเนี่ยมันจะเพิ่มมิติให้บริเวณมุมพักผ่อนของเราไหม
ใช่
มันเหมือนเป็นการเขาเรียกว่าแบ่ง space แบ่งพื้นที่เนาะในเวลาติดตั้งเนี่ยเหมือนกับทาง CONWOOD เขาแนะนำเรามาต่อว่าคือเขา call center หรือว่าผู้เชี่ยวชาญเขาเนี่ยเก่งนะครับเขาก็จะบอกวิธีการในการติดตั้งนะแล้วก็มีคู่มือมาด้วยเดี๋ยวผมขึ้นคู่มือแนบให้ดูนะครับเขาก็เชียร์ว่าให้เว้นร่องไว้หน่อยนิดนึง
ครับ
แผ่นเนี่ยไม่ต้องชนกันเสมอมันจะได้มีการระบายน้ำลงไปด้านล่างได้
เพราะว่าตัว T-Lock ของเขาเนี่ยพอดันเข้าไปปุ๊บเขาจะเว้น ช่องไว้โดยอัตโนมัติอยู่แล้ว
นิดนึง
ใช่นิดนึงใช่
ปกติ CONWOOD Deck Core เนี่ยเขาขายมามีหน้ากว้างเท่าไหร่
มี4นิ้วแล้วก็6นิ้ว
6นิ้ว
แล้วก็8นิ้ว
8นิ้ว
ประมาณนี้ครับ
แต่แนะนำแบบนี้ที่เราเลือกใช้วันนี้ก็คือ4นิ้วหน้างานเราไม่ได้ใหญ่มาก feeling ที่เราอยากได้ก็คือมีจังหวะของไม้ที่ซอยถี่หน่อยเราเลยเลือกแบบ4นิ้วมามันจะได้ดูพื้นที่ไม่ได้อึดอัดแต่ขนาดของแผ่นเนี่ยมันจะมาเป็นไงยาวเป็นไง
ยาว3เมตร5เซนนะ3เมตร
3.5 เซน
ใช่ไอ้ที่5เซนเนี่ยเขาเอาเผื่อมาให้เราเผื่อเอาไว้ตัด
เพราะบางทีเราจะไปเจอหน้างานประมาณ2เมตร8 2เมตร9 3เมตรความหนาล่ะ
ความหนาก็ 2.6 เซน
2.6 เซน
ตีสัก1นิ้วแล้วกันง่ายๆ
ก็คือหนากำลังพอดีเลยนะครับหนากำลังแข็งแรงเลยแล้วก็เราสามารถทิ้งโครงไว้ห่างได้
ห่างได้
นะครับที่เหลือมันก็จะเป็นการติดตั้งแบบคลิกล็อกเนาะแล้วก็จริงๆเนี่ยมันจะมีการมาเก็บหัวในตัวต้นกับตัวจกเก็บหัวแค่2จุดเองนะครับเขาก็จะมีสีเก็บงานที่เป็นสี Autumn Teak มาให้เราด้วยเดี๋ยวเราอาจจะเอาพื้นเนี่ยมาปูเป็นที่นั่งด้วยเนาะ
ครับ
คือเอาพื้นเนี่ยมาปรับใช้เป็นที่นั่งแต่ตรงนี้จะได้โชว์ไปเลยว่าอาจจะเป็นการปูบนวงปูนเลย
ใช่
นะครับและอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือตรงนี้มันร้อนไปไหมเฮียว่าไงเฮียอยากดีไซเนอร์เขาดีไซน์ยังไง
ก็จะมีหลังคามานิดนึงแต่ไม่ได้เป็นหลังคาทึบนะ
เป็นเหมือนกันศาสตร์
เหมือนกันศาสตร์เฉยๆให้นั่งแบบร่มรื่นหน่อยคือ
แล้วกันศาสตร์เราจะมาใช้ตัวไหน
เขามีของมีอยู่แล้วนี่เขามีอยู่แล้ว
คือว่าไม้อเนกประสงค์นะครับนะว่าเป็นจะปรับไปใช้เป็นคือด้วยความอเนกประสงค์ของเขาอ่ะคุณจะไปปรับใช้เป็นระแนงก็ได้จะไปปรับใช้เป็นกันศาสตร์หลังคาก็ได้
หรือก็เอาไปตีกรอบก็ได้
แต่ส่วนใหญ่ไม้พวกไม้อเนกประสงค์แบบนี้นะครับมันมีขนาดเท่าไหร่หน้ากว้างเท่าไหร่นะครับ
2นิ้ว
2นิ้วแล้วความหนา
เซนประมาณ
อ๋อนะครับคือบางทีคนจะไปใช้แบบหันเฉียงก็ได้
ก็ได้
หันข้างก็ได้ขึ้นอยู่กับ character ที่คุณต้องการ คือบางคนเบื่อการทำสีไม้ก็ไปทำสีแบบสีปกติสีทึบแสงได้ และอีกอันนึงนะครับที่เราจะมาใช้ร่วมกันในคลิปนี้นะครับแต่ไม่ได้ใช้ในบริเวณนี้นะแต่ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปใช้ในบริเวณรั้วบ้าน
รั้วบ้านหน้าบ้าน
หน้าบ้านเวลามองเข้ามามันจะเป็นเหมือนจังหวะของการก่ออิฐแต่คุณไม่ต้องมาเสียเวลาก่ออิฐแล้วชื่อสินค้าตัวนี้คือ CONWOOD Deck Core Panel Brick นะครับนับเป็นแผ่นตกแต่งผนัง CONWOOD รุ่นลายอิฐนั่นเองนะครับลาย brick ลายอิฐของเราเนี่ยนะครับจะได้เอกลักษณ์เป็นแบบไหน
มีหน้ากว้าง
ฮะ
ครับผมหน้ากว้างเต็มแผ่นเนี่ย60 เซน
ฮะ
กว้างเมตรยี่
โอเคแผ่นใหญ่เลยไม่ต้องมาเสียเวลาในการมาก่ออิฐจริงแล้วจะเอาตัวนี้นะครับเรียนแบบของ feeling ของอิฐ
ใช่ครับ
แต่ลองดูนะครับจริงๆเนี่ยเขาจะมีเหมือนลายเสี้ยนไม้ด้วยนะครับนี่เป็นความพิเศษของเขานะครับก็เดี๋ยวเรามาดูการติดตั้งกันหลังจากนี้นะครับขอบคุณช่างก้องมาก บ้านมาฉาใกล้เสร็จแล้วนะครับ
ครับผมวันนี้พามาอัปเดตกันนะครับตอนนี้
ครับ ทีมคนไวไฟทีมช่างโบกำลังทำอะไรอยู่
พอกล้องมาปุ๊บนี่ขยันขันแข็งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเข้ามาดู
ตอนนี้ก็คือเป็นไฟอะไรไฟตกแต่งหน้าบ้านเหรอ
ไฟแต่งบ้านครับตอนนี้ก็จะเป็นแบบดูบ้านเลขที่นะครับบ้านเลขที่ตู้จดหมายเวลากลางคืนเผื่อคนมาแล้วก็ไม่เห็นบ้านเลขที่
แล้วก็เดี๋ยวให้ดูนี้นิดนึงนี่เราก็มาวุ่นวายกับช่างพี่หินมานิดหน่อยเราก็จะได้เห็นการใช้วัสดุตกแต่งบ้านอีกแบบนึง
ใช่รั้วที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับอันนี้เป็นตัวไฟเบอร์ซีเมนต์ที่มาตกแต่งเพิ่มลายให้กับตัวรั้วหน้าบ้าน
อันนี้จะเป็นลายอิฐหรือลาย brick นั่นเองนะครับตรงเนี้ยมันคือเห็นไหมว่ามันมีความจอแจเยอะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องสกรีนความเป็นส่วนตัวอันนี้คือระแนง
ด้วยอะไรนี่
ระแนงหน้าบ้านนะครับก็จะเป็นตัวไม้ CONWOOD เหมือนกัน
ทั้งหมดใช้ CONWOOD หมด
ใช่
ยกเว้นเหล็กอะที่ไม่ได้ใช้ CONWOOD
ต้องมีโครง <laughs> ต้องมีโครงนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ช่วยพรางตาแต่เดี๋ยวเราจะมีต้นไม้แบบว่าช่วยสกรีนอีกรอบนึง
ใช้ผลิตภัณฑ์ที่สำเร็จรูปเนาะแล้วก็ไปเลือกพวกไม้แบบพวกไม้ตกแต่งที่เป็นระแนง พวกไม้ที่เป็นแผ่นตกแต่งแผ่นใหญ่ที่เป็นลายอิฐเนี่ยมันจะได้รวดเร็วประหยัดเวลาในการติดตั้ง
เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันการแยกนิดนึงอย่างที่เราเคยทำอ่ะเวลาบางทีเราจะออกจากบ้านอ่ะไม่จำเป็นต้องไปเปิดประตูนี้ออกประตูนี้ได้เลย
โอเค
เพราะฉะนั้นไอ้ซุ้มพวกนี้ก็ทำให้รั้วหน้าบ้านเรามีความสวยงามนะครับนี่นอกจากนี้ก็ยังเอามาใช้ทำพื้น deck ไม้ตรงนี้
ตรงนี้คือเราอยากให้เข้ามาในบ้านนะครับ แล้วมันเกิดมูลค่าจริงๆเนาะ
ตอนนี้ก็จะเป็น deck ไม้สำหรับนั่งปาร์ตี้บาร์บีคิวกันในบ้านเนาะ นอกจากนี้จะเห็นว่าตัวเนี้ยที่เราทำตัวสกรีนหน้าบ้านอ่ะเรายังเอามาทำตัวนี้อีกระแนง
เป็นการบังแดดบังฝนซึ่งอันนี้ยังไม่เสร็จเนาะ
ยังไม่เสร็จครับของหมดพอดีกำลังไปซื้ออยู่
ไอ้ที่บอกว่าทำไมเราต้องใช้พวกวัสดุที่มันสำเร็จรูปมีคุณภาพแล้วก็ประหยัดเวลานี่แหละครับก็คือพามาอัปเดตกันนะครับแล้วเดี๋ยวดูตอนที่บ้านเสร็จสวยงามนะครับจากทั้งหมดทั้งมวลนะครับการฝ่าฟันอุปสรรคในงานรีโนเวทบ้านที่แสนยุ่งยากวุ่นวายวันนี้บ้าน Matcha House
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าวันนี้เราจะไม่พาเข้าไปดูในบ้านกัน
เรามาพามาดูอะไร
เราจะพามาดูตั้งแต่นอกบ้านกัน
ถูกพามาดูนอกบ้านบ้างเพราะว่าอันนี้มันเป็นองค์ประกอบที่คุณจะต้องเพิ่มมูลค่าให้กับบ้านเนาะ
นี่เปรียบเทียบให้ดูเลย
อันนี้
รั้วที่
รั้วเดิมตรงนี้เป็นไงรั้วเดิม
รั้วที่ยังไม่ทำก็สภาพเป็นอย่างนี้ทีเนี้ยเวลาเราทำรั้วใหม่ขึ้นมาต้องบอกก่อนว่าถ้าเราไปฉาบทำอะไรใหม่มันค่อนข้างที่จะยุ่งยากวุ่นวายเราก็เลยเลือกใช้วัสดุ finishing มาปิดเพื่อให้มันเกิด pattern ใหม่
โอเค
อย่างเนี้ยอันนี้ก็คือรั้วเดิมรั้วเดิมทุบแค่ข้างบนออกมาปรับเปลี่ยนช่องใหม่ถึงครึ่งล่างเนี่ยเหมือนเดิม
เอาเรียกง่ายๆว่าเราบอกไปแล้วเนาะว่าตัวนี้เป็นอะไรนะนี่เป็นแผ่นตกแต่งลายอิฐนะครับเขาไม่ต้องทำเป็นสีสำเร็จมาก็ได้จะมาทำสีเก็บสีอะไรก็ว่ากันไปแต่เนี้ยเราทาสีขาว
ทาสีรวมไปกับรั้วอยู่แล้วคืออย่างปิดมาเงี้ยจะเห็นเลยว่าสันข้างเนี่ยจะเห็นแบบมันมีความหนายื่นออกมาก็คือทำให้รั้วเนี่ยมันดูมีลายมี pattern เนี่ย
อ๋อ
มีความเป็นญี่ปุ่น
แผ่นตกแต่งลายอิฐและอันนี้เป็นเขาเรียกว่า
เป็นพะแนง
ละแนง
เล่นอีกแล้วพะแนงเนี่ยเล่นอะไร
อันนี้จะเป็นไม้อเนกประสงค์นะครับซึ่งก็เป็นจริงๆก็คือเป็นไม้ละแนงแหละเอาง่ายๆเนาะ
ตัวเนี้ยหน้ามันเท่าไหร่นะหน้าจริงมันเท่าไหร่
หน้าจริงมันประมาณ2นิ้ว
ครับแต่ว่า
2นิ้วประมาณ5เซนไหม
คือด้วยดีไซน์อ่ะถ้าเราไปใช้งานเรารู้สึกว่ามันหนาไปมันไม่ sleek แล้วมันดูไม่ modern เราก็เลยหั่นสันมันเนี่ยจะเห็นว่าพอสันมันอ่ะมันซี่เล็กแล้วมันก็รับไปกับพวก facade บ้าน
และอีกอย่างหนึ่งของเสน่ห์พวกกลุ่มไฟเบอร์ซีเมนต์ที่ต้องมาทาสีภายหลังเนี่ยซึ่งก็เขาก็มีข้อดีช่างก็สามารถมาเทียบสีได้ว่าเราอยากจะได้อารมณ์แบบไหนอย่างเช่นถ้าเราอยากได้ความเรียบร้อยเราทาสีขาวใช่ไหมแต่พวกไม้และแนงซี่ๆเนี่ยเราอยากได้ feeling ของไม้จริง เราก็เลยทาเป็นสีออกแบบน้ำตาล
ออกเป็นสีแบบเป็นไม้เป็นสี beige อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในกันข้อดีของบ้านหลังเนี้ยมันอาจจะพื้นที่ใช้สอยอาจไม่ได้เยอะ
ใช่
แต่มันมี space หน้าบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างบางบ้านเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเน้นพื้นที่ใช้สอยภายในเยอะมากเอาแค่พอเพียงแต่ว่าพื้นที่ space ตรงนี้มันเหมาะสำหรับสันทนาการครอบครัว
ซึ่งภาพที่คุณเห็นอยู่เนี่ยเราวงเล็บว่าบ้านในเมืองในสุขุมวิทนะครับทำไมมันถึงมีเขาเรียกว่าเรายอมที่จะลงทุน คือบางบ้านแบบมานั่งโฟกัสกันว่าแบบว่าต่อเติมออกมาไหมเป็นห้องทำห้องแอร์อะไรอีก มันก็จะเป็นอีก mood หนึ่ง
พื้นที่ใช้สอยคือเนี่ยภายใน 3 ห้องนอนมันเพียงพอละแล้วตอนนี้เริ่มเข้าหน้าหนาวเริ่มเย็น
ใช่
แถมแบบมีใต้ต้นไม้โอ้โหนี่เป็นไงนั่งชิล มีต้นไม้ด้วยมันก็เลยทำให้บ้านเนี่ยรู้สึกแบบอารมณ์ผ่อนคลาย พื้นไม้เนี่ยมันยิ่งส่งเสริมให้ความรู้สึกเนี่ยผ่อนคลาย ครับ
แต่ต้องบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันต้องเป็นพื้นไม้ที่ใช้งานได้จริงด้วยนะครับเราก็ใช้ประเภท CONWOOD Deck CORE เลยนะครับซึ่งทำมาจากไฟเบอร์ซีเมนต์เหมือนกันแต่ตรงนี้ไฮไลท์เราพูดไปหมดแล้วเนาะว่าเขาทำสีสำเร็จมาจากโรงงานเลยนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงมากแปลว่าอะไรนี้อันนี้คือเฟอร์นิเจอร์เหล็ก เนี่ยเวลาเราใช้งานไปวางเฟอร์นิเจอร์เหล็กไปมีการลากอะไรอย่างเงี้ย
ลาก เอาให้เห็นเลยไม่มีรอยขีดข่วนนะครับแล้วก็
คือคำว่าไม่มีรอยขีดข่วนนะมันขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาด้วยเนาะ
คือถ้าเห็นนะเราจะยกระดับให้มันสูงขึ้นมาจากพื้นถนน
แบบ
พื้นที่จอดรถให้ความรู้สึกที่มัน relax ผ่อนคลายเวลาเราทำให้มันเว้นร่องเนี่ยฝุ่นร่วงลงไปฝนตกไหลลงไปก็จัดการดูแล
ก็คือฉีดน้ำไปเลย
คือเวลาปูให้ดูว่าแนวไหนที่มันต่อน้อยที่สุดอย่างเนี้ยเราเลือกขวางแนวเนี่ยครับเพราะว่าครึ่งหนึ่งส่วนเนี่ยก็คือจะต่ออยู่ใต้แนวที่นั่ง
ด้านที่นั่ง
เรายังมาสามารถสร้างสรรค์มาทำที่นั่งได้ด้วย ก็เราหล่อปูนเอาไว้ถ้าเห็นตั้งแต่แรกแล้วก็เอามา finishing
ถ้าใครรู้สึกว่ากลัวร้อนเกินไปเราก็ใช้เป็นพวกนำไม้ที่เป็นไม้ระแนงไม้อเนกประสงค์นะครับมาขวางเป็นเหมือนลักษณะของตี้ระแนงที่บริเวณเหนือหัวเราก็ได้
จริงๆมันคือตัวเดียวกับตัวหน้าที่เราทำรั้วสกรีนที่บังความเป็นส่วนตัวเนาะแล้วก็มาใช้ตรงนี้มันอาจจะแบบไม่ได้กันฝนได้ 100% ทีเดียวแต่ว่าพอเริ่มสักบ่ายโมงมันเริ่มนั่งได้แล้ว
ใช่
ระแนงตรงนี้ก็สกรีนแดดแล้วก็มีแสงเล็ดลอดลงมาดูสวยงาม
นะครับ
เวลาเราทำบรรยากาศเอาเราเนี่ยคนดูชอบนะ
ใช่ใช่
คนดูชอบ
มันเป็น top 10 อ่ะ top 10 อ่ะ outdoor ไปประมาณแบบ 6-7 คลิปแล้วอ่ะ
คนอ่ะอยากมีบรรยากาศนั่งสบายๆอย่างเงี้ยคือให้เห็นภาพเลยว่าสมมติคุณมีมุมแล้วอยากทำเอาไม้ CONWOOD มาทำค่าแรงค่าของว่าเนี่ยเบ็ดเสร็จอ่ะไม่เกินแสนทำแล้วเดี๋ยวคอมเมนต์ก็จะมาถามว่าอันนี้ต้นอะไรชอบถามบ่อยมากเลย
ซึ่งกูก็ไม่ได้พูดหรอ
ใช่
เรื่องเราก็ไม่ได้พูด
ผมก็จำไม่ได้
ต้นนี้ต้นอะไรไฟอันนี้ไฟอะไรสีอันนี้สีอะไร
อันนี้มีใครบอกว่าแก้วเยติ
ไปดูใน playlist เราได้นะครับไม่เป็นไรเราก็มีเวลาประมาณนี้แหละให้มันกระชับกระชับเนาะแล้วก็วันนี้เน้นพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่สามารถใช้งานได้อย่างสวยงามสีสำเร็จรูปและทนแดดทนฝนไม่เป็นอาหารของปลวกนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ขอชมเลยก็คือว่าการหาซื้อและการขนส่งนะ
สะดวก
คือผมอยู่ตั้งแต่การไปหาซื้ออาหารซื้อเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่การขนส่งเนี่ยค่อนข้างชอบก็คือเขามีการขนส่งที่เป็นระเบียบระบบคือสมเป็นแบรนด์นะเนาะมี packaging มีการ wrap มีการ seal มีการขนส่งรวมถึงการสั่งซื้อด้วยนะครับถ้าใครสนใจรายละเอียดของสินค้า สามารถลองไปหาซื้อได้ใกล้บ้านเลยไม่ว่าจะเป็นพวกร้าน Modern Trade อะไรต่างๆแบบนี้นะครับก็มองหาสัญลักษณ์โลโก้ของ CONWOOD ไว้นะครับแล้วก็วาร์ปและก็พิกัดต่างๆเนี่ยลองไปอ่านดูใน description นะครับผมจะทิ้งรุ่นทิ้งอะไรไว้นะครับเผื่อแบบอยากจะลอกเลยจะเอารุ่นนี้สีนี้หน้าไม้นี้นะครับก็ไปใช้ตามได้เลยนะครับแล้วก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมของผลิตภัณฑ์จาก CONWOOD นะครับได้ที่เว็บไซต์โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับลองโทรไปปรึกษา ลองไปสอบถามข้อมูลเขาดูเนาะแต่สำหรับในวันนี้
ครับผม
บ้าน Matcha House นะครับวันนี้ก็คือได้รับไอเดียเต็มอิ่มในบริเวณภายนอกบ้านเนาะ
ใช่บริเวณ exterior ภายนอกครับ
ผมชอบมากเลยมีเสียงนกด้วยแต่มันก็ feel ดีหรือบางบ้านเนี่ยอยากจะปรับไอเดียเหล่านี้ไปใช้เลี้ยงทรงเลี้ยงสัตว์
อืม
อยากจะมีมุมน้องแมวน้องหมาอะไรแบบนี้ผมว่ามันขึ้นอยู่กับการใช้งานเนาะ
ใช่
ขอบคุณมากที่เปิดมาดู Theroommaker เนาะแล้วก็ให้ Theroommaker เนี่ยเป็นสารตั้งต้นของไอเดียเพื่อนๆก่อน
ครับ
ชอบไม่ชอบตรงไหนมีติดขัดปัญหาตรงไหนหรือใครใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆจาก CONWOOD อยู่พิมพ์มาหน่อย
ได้เลย
นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ปี 2025 ต้องขอลาไปก่อนติดตามเราได้ในปีหน้าปีต่อๆไปเพราะเราก็จะซื้อบ้านรีโนเวทหาไอเดียมาให้เพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับ
ครับผม อ่ะ คอยดูกันหลังใหม่นะครับผม
บ๊ายบาย